มาแล้วเทใหม่ๆ ปลาอีหยังนี่
ปลารวมครับ
ปลารวม ปลาปากก็มีได้นะแม่แม่นบ่
มีเบิดครับ
ปิ้งก็แต่บักทั่วได้เนาะ มาแล้วครับบรรยากาศเศร้าๆตลาดนัดเช้าบ้านหัวนา เจ้าประจำ
ใช่แล้วครับ
ขายอยู่นี่จักปีเลยครับพ่อเฮา
หวยเศร้ากลัว
20 ปีตั้งแต่ข้าวเป็นนม <laughs> ยังรอคือเก่า ทั้งผลก็เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันบ่หั่น แจกบ่
เฮ็ดบดอ่อน
ปุ่นเนี่ยมีอยู่ผมเห็นอยู่
รถค่ะเฮ็ดรถค่ะ
แม่ค้ามาสวย เอาแล้วบาดนี้ได้กระตาพายกระตาพายกระบุงมาแล้วบาดนี้ อยากได้หยังก็เลือกเอาบาดนี้พี่น้องปาติโทขี้กระบอง เว้ยเอามาสวยๆจังหน่อย โอ้มันแจก เฮ็ดบดอ่อนมื้อนี้หลายๆ เฮ็ดบดอ่อนโลละ100ครับโลละ100ถึง120เนี่ยเหรอ หาเนี่ยถามราคาเพิ่นอยู่มื้อนี้ โอ้ดี เบิ่งใหญ่เราเลือกเอากี่กระบอง20 บาท เอาไปลืมบ่แม่
แม่น
ลืมเท่าไหร่ลืมละ10
ได้ครับเอาไป
ใส่แว่นตาดำอย่างเท่เลย
ลืมละ10เรียกว่าบาสัญญา
โอ้กระดาษติ้วบ่ได้เว้ย
โซนทางนี้มีแต่ปลาครับปลาแห้ง
ตัดหัวอย่างดีเลยแม่
สุดยอดเลยบรรยากาศท่านั้นก็กำลังเลือกปูเลือกปลาอยู่พี่น้องหลายขนาดเลยอาหารป่าปลาน้ำโขงครับผ่านไปน้อมแล้วก็ร้านอ้ายเราอยู่เฮี้ยงกันมื้อนี้หันหลังใส่กันเลย มีแต่ผู้ขายดีๆปลาถ้าเจ้าเลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำหรือว่าคนหลายแท้มื้อนี้ แล้ว
เกี่ยวแล้วก็แซ่ฝน
สมัยซุมื้อนี้ เอารถลงมื้อเดียวแล้วนะแม่เนาะยากจะตากกันล่ะมันค่าน้ำฝน <laughs> เดี๋ยวบ่เลยตีปีนี่ ย่างเขาใหญ่ เบิ่งตลาดบ้านเฮามาทางนี้ยามได้ก็หลายคือเก่าเบิ่งแต่กบให้กบหน้าหลายบ่น้อมื้อนี้ บังข้าวหลามบังข้าวหลามอีเมียได้บังข้าวหลามมาขาย ผักมัดละ5มัดละ10ครับผักหมผักกาด มีฮอดหมากมีฮอด หมากบก เท่าใดล่ะหั่นแม่ เท่าใดกบหั่น ถุงละ50 บาท พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเท่าใดบังเท่าใด
บางนั้นก็ค่ะมันหวานหวาน
จักบาทจักบาท 30 บาทเอาลูกมาสิเอาไว้ก่อนเสียงไว้เดี๋ยวลูกเอาเงินมาจ่าย คือปวดแค่คน ไปได้บ่น้อบัดนี้
ตัวจริงเสียงจริงรอขนาดนี้เพิ่น
สวัสดีครับผม คนหลายขอบคุณครับ ปาติโทษพี่น้อง แม่แล้วกั้งกวบซ่องล่ะ แซ่บอยู่บ่ข้าวหลาม เอาใส่ถุงแล้วลูกเอาเชื้อว่างวันนี้ล่ะทอนแต่ตังค์ซื่อๆ
กินแบบว่าเขาเจ้าว่านแล้วมันสิทีสิดกมานั่นไง
หมากก็มี อิหยังในบุล่ะแนวเราได้มาผู้เฒ่าบ้านเฮาจะเป็นดู เอามาโหลดก็ได้เอามาสิลืม
บ่เอาบักฮุงบ่ค่ะ
หมักฮงยังกินบ่เบิดอยู่หน่วยเท่าใดหั่น
หน่วย20 บาทค่ะ
20 บาท โอ้ย
หวานหวานยังเหลือเบิดค่ะ 20 บาทคอยปลูกแปดนาน
มาว่าซ่อนน้ำผมเนี่ยบักฮง20 บาท
แบบนี้เลยเนี่ยขอใส่แบบ
มันคือเป็นลายแนวนี่เนาะบักฮงว่ามันพาไว้ นั่นน่ะ คนมีคาคนมีคา ขิงข่าตะไคร้ มันปลา บักหอยเอียน หมากบวบโอ้ยมีสุดแนว เนาะพ่อเนาะมีแต่แนวแซ่บ
นี่
มันครับมันเอามันบ่จ้า ไปซื้อเมื่อสุดก่อนมากินกับของหวานแซ่บแซ่บ มันเรา
ต้มใส่กัน
อันมีสุย่ามเนาะแต่ว่าย่ามนี่บ่มันมีมันอันนี้ย่ามเกี่ยวข้าวเหลียวเนาะ
อันก็ที่นี่นะบ่ย่ำ60ค่ะว่าง มันบ่มี
คือว่าได้เกี่ยวข้าว
เอาไปเกี่ยวหมู่บ้านนี่ได้เครื่องได้ให้หนึ่ง
ฝนห่ำ
แม่น
ข่อยว่าอยู่ เมื่อวานนี้ฝนตกอย่างแห้งเลย ปกติแนวอยากแนวกินได้พี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาปลารส
สามหน้าสามในสีเกี่ยวอีกสองหมื่น
เท่าใดเนาะปลารสคือเป็นแต่
60 บาทค่ะ
เอาไป เสียบไม้ปิ้งใช่ไหม
60 60
กับตำบักถั่วผมเอามากินแต่หัวมันเด้
ใส่
เพิ่นว่าผู้ใดกินหัวปลารสมันสิหัวแหลมมันสิสลัด
หัวหลักหัวแหลม
โอ้ยทั้งนี้ออกห่านไหมเว้ยลืมเบิ่ง มันหยดบ่โอ้ยคือเดียงดีแท้
ดีแล้วมื้อนี้ได้ต้นไม้มา
เอาเศร้าหนึ่งแม่ ฝากบ้านขอล้ามเนี่ยเด้อ เอา20 บาทเด้อแม่ เห็นมันแดงดีซื้อมาฝากยายเฒ่า แกคูณงามงาม แม่มัดให้ลูกเนี่ยมันสีขวม เอากันคูณบ่แม่
กองเท่าไหร่นี่ กองละ10
กองละ10 บาทรับประกันความแดงแม่แล้ว
ไอ้กอง
จักแสบบ่แสบแต่บ่เฒ่าเขียวอยู่เบิดมื้อ อ่ะมื้อนี้คนหลายแฮง ในหยังนะแม่บักฮวง ถือได้ของหนักคือกันตัวนี้
อ้าวกะเพราที่ก็ซื้อกินพูด
ซื้อไปย้ายผู้เฒ่าหาเห็นผู้เฒ่าก็ซื้อผู้ให้ผู้เฒ่าทั้งหน้า ห้าได้ใส่นี่ เท่าใดนี่
20 บาททั้งซื้อแล้วจ้า
5 บาทเพิ่นซื้อแล้ว
จ้าเพิ่นฝากไว้
โอ้ย
เอามากระบังหนึ่งถึงมา
เรา เอามาสู้ข่อยคือบ่ทัน
อ่ะมันเบิดนั่นแหละยกลงมันนั่น ไปก่อน
บ่ ไปจะทอดกินกับถั่วตะบักหงโอ้ย เห็นบ่ลิ้นพันกันมันน้ำลายไหล กับปูบ้านเฮาขุดแล้วบ่นี่เฮือยังลงตอนอยู่ขุดแล้วบ่ขุดก็มีเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวใหม่ครับฤดูกาลนี้ แล้วใส่เฟืองมานำ บ่แม่นปูนาตัวนี้
ปูแดงหั่นน่ะต้นแรกมันซื้อก่อนปีก่อนนั่นน่ะเออ
กับปูแดงจักบาทอ่ะนี่
30คือเก่าหั่นน่ะลูก
30
เออ
มีแต่เจ้าราคา30ผู้ใดได้กับปูแดงมาซื้ออยู่นี่พี่น้อง ว่ามันของเราเองนี่เราขายหั่น ขายเอาสังคมบ้านเฮา <laughs> หาเองขายเองครับมันก็สิราคาประมาณนี้ล่ะ30 บาทคันไปทางอื่นก็50 60
ลายมือเนาะอันนั้นมันลายมือ
ซื้อเมื่อหลาบแซ่บเลยหั่นเนื้อมันหลาย เกี่ยวเขาแล้วบ่พ่อ
โอ้ยพี่ตาสิไถกบ
พอสิไปขุดกับปู เกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรมันบ่
เกี่ยวหรอก
เป็นหยัง
น้ำหลาย
น้ำหลาย มันก็สุดยอดแล้วปีนี้ ไถกบก็พอดีแล้วมันก็ปงหลดแล้ว เฮ็ดหน้าต่อโหลด
ไม่เพิ่นบ่มาเอา
ปีนี้
เกี่ยวเขา เก็บมื้อคืนนี้เด้นี่
มาบางร้านไหนเดี๋ยวนี้
เนี่ยเพิ่นเอาแล้วบ่หันหลายๆหัน
เอาแล้ว
ยักบาทหัน
20 บาท
20 บาทอันนี้ดินี่
อันนี้ก็20 บาท
โอ้ยได้น้อยซ้ำข่อยบัดนี้
เอาได้ก็จะเอาผ้าเอานี่
20 บาทผู้ใดเลือกก่อนได้หลาย ผู้ใดเลือกหลังก็ได้น้อยอยากซื้อซอยเมียเราก็ซื้อดอก ถ้าเราลูกเก็บตี 3ตี 4
สวยบ่ว่าแต่ตี 3ลูกเอ้ยมันลูกตั้งแต่อัน บ่ได้นอนโดนน้ำมื้อคืน
ซื้อห้านไหนก็ว่างห้านนั่นละบังข้าวหลามนี่เขาลืมแล้วก็แล้ว
พอดีเรื่องแม่สี
เออตีโท
ที่ละเท้า
ซื้อข้าวหลาม
นั่นแหละ
อันนี้สิถือเอา
ลืมเลยแม่สิกินข้าวหลามนั่นลูก
นี่ก็มีที่บักบัว เอาเถอะนาจะสิซื้อซอย ปลาเข็งเรา ปลากองวะนี่ แล้วคือกองแล้วกองอีกเพราะว่าฝนมันตกดีครับบ้านเฮาเมื่อวานนี่แห้งตกบางอย่างแห้งเลย ปลาเข็งแม่ถุงเท่าไหร่ครับนี่ ถุงละ30
เอาไปใส่กบ
ห่วย
ใส่อันนั้นกบ
บางทีละ30 บาทแม่เอ้ยยกขึ้นให้ผมเบิ่งเนี่ย
หันลูก
เต็มถุงอ่ะเนี่ย แสดงว่ามันหลายแล้วว่าจักเสียวไปเฮ็ดหยังนะ
มาไปใส่ต้ม
เอาไปใส่ตุ่มเนาะ
ผัวขอเราบ่หาอีหยังของซ่อนซื่อดอก
จักเสียไปหยังแล้วว่ามันหลาย มันหลายหลาย นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาเสาร์วันอาทิตย์ครับวันนี้ พาเลาะพาเบิงเดือนพฤศจิกายน ก็ยังมีฝนอยู่จักหน่อยเล็กหน่อย
ได้มันบ่ตายได้พักอันนี้
คันเจ้ามานี่เจ้ามาเบิงโลนนี่โยนใส่หัวหมากระแตกหน่วยบักใหญ่หนึ่ง10 บาท
อาม่าสองอันน่ะจะเอาใส่หายไปปลูก
บักฮวงหน่วยละ10ปวดผู้อดีอรอ
หิวบ่หวาดบ่ไหว
ครับ พักแพ้วบ่
ก็มีหันแล้ว
พักแพ้วพ่อพักแพ้ว
บ่ป้า
ครับ
เจ้าเอาแต่ยอด
แม่นบ่
ยังติดไว้ บ่มีการตาย หากเราเที่ยง
ห่วยวันนี้ผู้เฒ่ามารอตลาดตัวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมป้าแต้ม เมื่อเบิ่งหมอลำสิ่งเมื่อคืน จะไปเบิ่งหมอลำสิ่งบ่เมื่อคืนนี่
บ่
ได้ยินแต่เสียงตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
บ่ไปเนาะ
บ่
มันเป็นอันเดียวกัน
ผมบ่มักผมเต้นอาหารบ่เป็น
แล้วมาเรื่องง่ายๆสิเบิ่ง
คันมาแล้วก็หิวเตรียมกระตาลวดแม่ข่อย
เต็มตาตัวนี่แต่เงินน้อยโพดได้ เห็นหยังก็อยากได้
อยากได้เวิร์ดแนว5 บาท10 บาท
ส่วนมากการเน้นกับเขานะจ้า
ผม เงินเบิดบ่ทันพอร้อยอยู่เต็มมือล่ะ โพด
สองถ้วยแล้วนี่ กำลัง
จักมันขายให้มันแจกละบ้านเฮาหั่น
ร้อยร้อยจ้าสาขานั้นแจก
มื้อ นี้บ่ได้แมงดาบ่
เกือบโลไปแล้ว
ฮะ
ได้บ่หลายไฟมันดาวก็ตาย
สร้างว่าเถอะเนาะ
เงินคนจนออกไฟมันดาวตายถ่าล่ะ
จะคนจนจะคนละเครื่องติ
คนละห้องก็ได้เลยจนนะเด้
บ่ โอ้
ได้ติดเดียว
เลยว่าท่านแมงดา
ได้ต้องโห
ปลาคออันนี้แมงรวมเนาะ
แม่นี่ล่ะวันไฟที่ตายได้เท่านี้ล่ะ
นี่บ่
ฝนก็ตกห้ำ
ไฟตายแล้วว่ะฝนกระตก โอ้ยกุ้งเดี๋ยวผมหาบางกุ้งสดก่อน กบหน้า
หาไฟมันดาวได้ บ่มาหอยอ้วนอ้วน
คือเตืองคืออ้วนแท้ ก็แม่นผู้มาถ่าย <laughs> อย่างไอ้น้องนี่บักหอยน่ะ
โอ้หอย
ซื้อบักหอยแถมผักอีโป้
ไอ้ลุงแล้วพอกินมาหอยเนี่ยแล้วกิน
โอ้แล้วบ่มักหอยนี่ มักหอยอื่นโอ้ย มักเรามักหอยไง
ถ้ามาหอยหงายบ่
เข้าบ้านบ่ได้ซะเนาะพ่อใหญ่นุ่ง เอาทั้งนี้คือไปสิเป็นเปลี่ยนมื้อนี้แม่
มื้อนี้มันเป็นยังไงหาของบ่ได้
หาของบ่ได้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเราบ่ทางบ้านเฮา
เกี่ยวกับเกี่ยวแต่บ้านภาพ
สิไปหารอขุดกับปูวะ
นี่ก็สิทั้งเกี่ยวเขาทั้งขุดกับปูกันละ
มื้อนี้ผมเลาะออนซ่อนคนจักหน่อยหนึ่งก่อนคนหลาย แซ่บๆแซ่บๆจักเป็นเรากินกับหยังล่ะพ่อคอยหั่น ปิ้งปลาบ่พ่อโอ้ยมันก็แซ่บแล้วปิ้งปลาหน้าเนาะ มันก็คักตัวแล้ว มันบ่มีกินตี้ทั้งบ้านให้เสียวมาขายเนาะ ปลาดุกหน้า อันนี้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอุยตรงนี้ เป็นผักกระแยงเรา ผักกะเพรา มาเท่าไดก็แม่
มันละ10
10 บาท อุ้ยอ่อนซ้อน เห็นหยังก็อ่อนซ้อนก็เบิ่งตี้ฮะ ให้เสียโลด เอาคักๆโลด ปาติโท วันนี้คนหลายพี่น้องรู้สึกว่าสิคึกคืนคึกคักจักหน่อยหนึ่งครับช่วงโครงการคนละครึ่ง ครึ่งละคน หลายแน่ก็สิเป็นบังข้าวหลามล่ะ คุณน่ะซอยนี่แฮงมีแต่บังข้าวหลามมันนี่อุ้ย ปวดโพ คุณน่ะแล้วหดสวนอยู่หั่น
10 บาท10 บาทค่ะเอามาปลูกก็ได้นะคะเสียบโลดเสียบโลดนี่
10 บาทแล้ววะ กินกับลาบกินกับตำกุ้งยังน้อยผักแพรว
ผักแพ้วผักแพ้ว
โพดโพอีแม่ปลูกเองขายเอง
แม่น ขายหลายๆให้เพิ่นได้กินหลาย
มาสอนบรรยากาศครับมาสอนแนวสื่อแนวขาย โพดพะโล เป็นแต่คือเขื่อนเป็นแต่คนหลายเป็นแต่ไปค้าขายดีดีเหมือนค้าขนาดเลยมื้อนี้ อาหารการกินกะหลายครับตลาดนี้เป็นตลาดทุกเสาร์วันอาทิตย์แต่เสาร์ๆล่ะเวลาตี 5ก็คือสิเปิดแล้วครับแต่ว่า มาก่อน2 โมงเช้าเนี่ยเด้อหันมาสวยๆหน่อยจังหน่อย มันก็ว่ายอะนะ ขายเร็วจะได้บ้านเฮา บ่ได้เอาไม้มานำมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิดังบ่น้อ
บาทเดียว
ปาติโท เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางบ้านน้ำโขงบ่ฮู้ว่ายังอันนี้บ่ นี่เดี๋ยวแนวเสียบนี่ อ้ายเอาให้ผมในกล่องหนึง คือสิบ่มีฝนเนาะคือมื้อนี้ คืออยู่คือนี่คือบ่มีเด้เนาะ
มื้อแรงมื้อแรง
จักบาท
9 บาทจ้ะ
พอดีเลยครับ
ค่ะ
คนหลายหลาย
สดจ้าสดทุกตัวเลยรับประกัน มีโบโคกหนุ่มเหลือนี่แถววาง
อิหยังก็สดไหมหมู
สดทุกตัวค่ะรับประกัน
บ่ ปลาฮือคน ปวดโห
ก็อ้วยของพอบางที่ลูก
หาแต่ของหวานมื้อนี้ กินแต่ของหวาน มีเครื่องของหวานมีทั้งของหวานเด็กหน่อยเพิ่นกินเนี่ยอะไรเนาะเอาพริกเผาเนี่ยอันหนึ่งจ้ะ สิได้ลบแล้วล่ะ เงิน200วันในหอบตลาดเต็มมือพี่น้องตลาดบ้านเฮา โพดดีๆเนาะพ่อเนาะเขาเจ้าขายหลายยิ่งผักยิ่งหยังสิแห้งโพด ผักกระเยงหอมๆผักกระเยงเห็ดบด อันนี้เห็ดหยังก็ เห็ดหนังเห็ดหนังเห็ดละคร <laughs> เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อนนี่ หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นหรือว่าบ่เคยกินครับรสชาติมันจะเป็นแบบ กินเข้าไปแล้วมันจะเป็นเย็นๆจังหน่อย ได้ไหมเนาะ อันนี้คันซื้อไปซุปนี่บ่ได้กินคักๆเลยผมฮะ คันบ่ซุปให้กินโลดฮะ เนี่ยจัดโลด มื้อนี้ก็สิแปลกๆจังหน่อยครับเบื้องหน้าเบื้องตากันสิจื้อกันบ่ได้ดอก เราไปเบิ่งว่าลำเสียงเดือกหลาย <laughs> ว่ามันเป็นแนวอื่นนี่ไปเมืองหมอลำสิงเอาเสื้อครับ ตั้งที อีหยังเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะ ขี้เล็กให้แน่จักเช้านี่เอ้ย บ่แม่นบ่แม่นหนังเสียวไปใส่ขี้เหล็กกันบ่เว้าผิดเห็นบ่ <laughs> เจ้าก็บ่ได้ขายขี้เหล็กดอก
เอาของให้เพิ่นนะเฮ้ย
ปลาย่อนครับปลาย่อนปลาหนูบ่นี่
ก็ว่าสวงหาเนาะ
<laughs> สองหานี่เอา2 เหรียญหาให้เลย
ก็สวงเหรียญหาตัว
เอื้อยผมแล้วคนซื้อเด้ แล้วก็ถือของเราแล้วสองหาแล้วว่าบ่จบเนาะ สองหาแล้วว่าแล้วก็ สองหาบาทตัว
พี่ผิดเองพี่ผิดเอง
<laughs> จักบาทแม่
9 บาทจ้า
เอาให้แน่จักเศร้า
เดี๋ยว บ่ได้มาขายของบ่
เรางาม มันรอ พูดผู้ขายพูดผู้ขายอยู่พูดนี่มักแผนกเลาะ
รอกันได้เงินไว้
เลาะได้เงินจังได๋เบิดดังนี้เห็นบ่นี่ <laughs> หาอยู่หากินไปนี่แหละ พอได้ใส่พอได้กินพอได้หาแนวกิน นี่เด้เฮ็ดกระด้างนี่บ่ต้องซื้อให้ยาก ซื้อโลดแนวซุปแล้วนี่แม่จักบาทนี่ มาเอาให้ลูกเด้นี่ บ่มีมือเด้บ่มีแนวอื่นเด้ยนี่ <laughs> เต็มไม้เต็มมือแล้วพี่น้องเอ้ย เอาทำไม ใช้มือให้ลูกเนี่ยโอ้ย ปูปลาหน้าน้ำ บ่อึดบ่อยากอาหารการกินปลา เป็นฤดูกาลที่อาหารแซ่บแล้วก็ได้ว่าซื้อแนวยังวะ ซื้อใส่ผู้เฒ่าซื้อดอก พ่อป้าเตรียมอีกล่ะ เจ้าเขี้ยวมาอยู่บ่
บ่
นี่คือปากแดง
บ่ได้ ค่าเนี่ยซื้อค่า
ไม่เขี้ยวหมาก เจ้ากินคูนให้วะ แมงจิโป่มเด้อครับมื้อนี้ ก็ถือว่ายังหลายเติบอยู่แต่ว่าขายไปหลายเติบบ่ล่ะเอ้าคุบแม่คุบ <laughs> เนี่ยเราบ่อยู่ได้อบัดแม่ค่ะ
พ่อกระทาขนมตัวห้าขวบคน ก็ทาก็สินี้ได้นี่ ค่าน้ำ
บ้าบินแล้ววะบาดมารอบนี้ก็ยังหลายคือเก่า โง่มาฮอดห่านแม่น้อมคือเก่าครับ บางหันแล้วบ่ทันได้ย้ายคักเนี่ยผมก็เลย เบิ่งบ่คักปานใด โพดโพเฮ็ดบดมึงเขาเจ้าเลือกเอา มาเลือกเอามาเลือกเบิ่งโลด เรื่องเลือกเฮ็ดนี่ยกให้ผู้เฒ่าเพิ่นถนัด เฮ็ดอ่อนเฮ็ดบดครับ เฮ็ดบดนี่มันสิเป็นมนๆเขาจะเอิ้นเฮ็ดบด นั่นๆดอกน้อยๆนั่น เต็มเลยคน ปลาน้ำโขงปลาแข่โอ้มื้อนี้ได้ปลาแข่นำตัวนี่ผมเข้าบ่ได้ได้อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ยปวดโพคน หลายขนาดเลย